สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มานะคะ มาทานข้าวพร้อมกันค่ะ กับข้าวก็มีแค่นี้เอาที่มันสะดวกนะ วันนี้พรไม่มีเวลาแหละ งานเยอะมาก ก็เนี่ยได้ผัดเปรี้ยวหวานโดยใช้ หน่อไม้ดองที่ดองเอาไว้เองเนาะ ช่วงหน้าฝนหน่อไม้เยอะก็เก็บดองใส่สับใส่ขวดเอาไว้ แล้วก็จะเป็น ผัดกะเพรา กะเพราก็เก็บเอาตรงนี้แหละ ข้างบ้านนี่แหละ แค่พอสะดุ้งสะดุ้งเนาะ สำหรับเจ้าตัวนี้คือแหนมปลาเนี่ยของแต่เมื่อวาน แม่พรทานคนเดียวมันก็ไม่หมดเนาะ เยอะ คือทำลืมไปว่าตัวเองกินคนเดียวเนี่ย อย่างผัดเปรี้ยวหวานเดี๋ยววันนี้ก็ไม่หมดอีก ไว้กินเล่นตอนเย็นไม่ต้องกินข้าวแล้ว แต่มื้อนี้ต้องกินข้าว เพราะเมื่อวานตอนเย็นก็ไม่ได้กินข้าว ไปกินสลัด มาค่ะทุกคน พรภูมิแพ้ไม่หายสักที ขัดใจนั่งทำงานปึ๊ดปึ๊ดฟัดฟัดเนาะ มานะคะ ทานด้วยกันค่ะ ผัดกะเพราร้อนๆมาแล้วจ้า วันนี้เป็นเมนูง่ายๆเนาะ เพราะว่าไม่มีเวลา ทำเอาความสะดวก เน้น ที่มันถูกหลักอนามัยแล้วก็ ทำได้เร็ว ทำได้สะดวก ผัดแค่พอสุกเนาะ เนื้อพอหวานหวาน พอไม่ต้องอะไรมาก ผัดหน่อไม้ดอง หรือผัดเปรี้ยวหวานนั่นแหละ วันนี้เวลามีน้อยก็ทำอะไรง่ายๆก่อนเนาะ เพราะว่ามันมีหน่อไม้อยู่แล้ว มีเห็ดอยู่แล้ว มีแตงกวาอยู่แล้วก็ สับๆกระเทียม ผัดแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว ถ้าทำอย่างอื่นมัวแต่โขลกพริกแกง โอ้โห มีเวลาน้อยมันไม่ทันจริงๆ ต้องเอาอะไรที่มัน รีบเร่งอะทำได้สะดวกรวดเร็วไม่ต้องไปวิ่งเตรียมนั่นเตรียมนี่เตรียมโน่นเนาะ คิดไปคิดมาเอานี่แหละ เดี๋ยวจะ ทำกะเพราอีกอย่างหนึ่ง เหลือเฟือละสองอย่างมันมี มี แหนมปลาเมื่อวานยังไม่หมด เพราะเมื่อวานพรทานข้าวกลางวันอย่างเดียว ตอนเย็นไม่ได้ทาน ร้อนๆ ฉ่ำมาก น่ากิน